สังเกตกับล้านลิบคลุมกาก่อนในไม้อีจามเกาอิมุยปันอันกระตุพิี้ยดังปลังเอ็มครีเกียวเวสงเงานกุเลติมกวงนางอึงเอ็มครีปลังเอ็มครีอุเกเลเวยแมงไกปารมาปาเตสังเกตนางดาเดคลากาดังสังเกตไกจิเป็นกับละลิบคลุมกาเกาอิมุอีไมอันยำปอดบากเสถียรเกาอิมุอีปันอันกระตุพรี้ยวดังไปมูไปไปอันเกียเวสงเงานกุเลปูอาเคงจุนซันอุนารี กายประมาตินกายยืมเรื่องจึงการวีเดปราวนำตีกายกระุูห่าปบาดน้องกระจนนี้กามืยปันอันพงกรุณาเกกระจนองตนห่าประยงสนามองจะมูกยาอาเดินมาแข่งกงดังกาไกแซงเกเป็นกระุูเป็นกระปลาโตเลแข่งทินวิจญาณผ่นอีกระตุูปีสาวดังตังกิจูรังกะใครน้ากรามาทังเกตอนนี้ตอนเก่านัดพีก็ะคือคำสาสิวเอาจีมาติงเรือ